สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะฮะ อาร์ สาม ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับผม ชุดสีเดิมๆนะครับ สวยมาก แต่งมาสวยๆนะครับ จัดทรงมา โดยรวมคันนี้สวยมากเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ใส่ท่อมาใบหนึ่งนะครับ ท้ายสั้นฮะ ตูดแหลมๆเลย เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะฮะ ชุดสีสวยไม่มีแตกหักนะครับ มีรอยตรงสติกเกอร์นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้งานได้ครบนะครับ ยางหน้าหลังดอกใหม่ๆเลย ชุดสีด้านบนถังสวยนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับผม เครื่องยนต์นะครับดีมาก ไม่มีดังเลยนะครับ สวยจริงๆคันนี้ คันนี้สามารถผ่อนได้นะครับผม เริ่มต้นออกรถฟรีดาวน์เลยนะครับ คันนี้นะครับ เปิดขายราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับผม ติดต่อ ซื้อรถนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับผม รายละเอียดการดาวน์ผ่อนนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ